สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะพี่ๆช่างพบเจอกับปัญหาหลังคาหรือดาดฟ้ารั่วซึมกันไหมคะ และพี่ช่างมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ วันนี้สมศรีมีวิธีมาบอกการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆเลยค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ
ปัญหาหลังคาดาดฟ้ารั่วซึมช่วงหน้าฝน เป็นปัญหาที่หลายบ้านต้องเจอ ไม่เว้นแม้แต่บ้านผม จะหาช่างซ่อมฝีมือดีๆ สักคนก็หาได้ยาก <sighs> บางคนใช้วิธีแก้ไขแบบผิดๆ สุดท้ายก็กลับมารั่วอีกกลุ้มใจจริงๆ แต่นั่นมันเมื่อก่อน เพราะวันนี้ผมมีวิธีหยุดปัญหานี้แบบง่ายๆ เหมือนมีมืออาชีพมาดูแล ด้วยสี TOA 201 Roof Seal สีกันรั่วซึมดาดฟ้าหลังคา ผลิตจากอะคริลิก 100%ยืดหยุ่นสูง ปิดรอยแตกร้าวได้ดี สะท้อนความร้อนสูง กันน้ำได้ 100%เพราะมาตรฐานมอกและฉลากเขียว ช่วยแก้ไขหลังคารั่วได้ทันที อย่างมืออาชีพใน 3 ขั้นตอน 1. เตรียมพื้นผิว โดยการเช็ดล้างบริเวณที่รั่วให้สะอาด หากมีรอยร้าวให้ปิดรอยด้วยโพลียูรีเทน sealant ก่อน 2. ทารองพื้น ผสมสีกันรั่วซึม 3 ส่วนกับน้ำ 1 ส่วนนำมาทารองพื้น 1 เที่ยว และเพิ่มความแข็งแรงด้วยการเสริมตะข่ายไฟเบอร์เมชขั้นตอนสุดท้าย ทาสีกันรั่วซึมอีก 2 รอบ โดยไม่ต้องผสมน้ำเพิ่ม นี่แหละครับ วิธีแก้ไขปัญหาหลังคาดาดฟ้ารั่วซึมอย่างมืออาชีพ ใช้ซ่อมแซมการรั่วในทุกบริเวณ เพื่อประสิทธิภาพการอุดรอยรั่วอย่างสมบูรณ์ อย่าลืมใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ TOA มั่นใจไม่แตกไม่รั่วซ้ำ แถมยังช่วยให้บ้านเย็น ประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย
เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่โฮมเพจทั้ง 7 สาขาเลยนะคะ
สมศรีฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ homepaint ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อสมศรีมีทั้ง Line แอด YouTube Channel และทางเว็บไซต์ของเรา และอย่าลืมนะคะ มีปัญหาเรื่องสี อยากปรึกษาเรื่องสี อย่าลืมติดต่อสมศรีได้ที่ homepaint นะคะ บ๊ายบาย